เลย นะจ๊ะสุนันทินี เปิดอ่านเลยนะ
ถึงสุนันทินีเมียรัก
อุ้ย
โอ้โหสะดุ้งเลยครับเลย
สงสัยจะเขียนผิดนะ ตาฝาดหรือเปล่า อ่านใหม่นะสุนันทินี เปิดอ่านพร้อมๆกันเลย
ถึงสุนันทินีเมียรักของพี่ เราคงทำบุญกันมาน้อยนะ พี่อยู่กับเจ้าเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้น พี่ต้องขอโทษเจ้าด้วย เพราะเจ้าสัญญากับบุญทัพเทวันเอาไว้ พี่จำเป็นต้องยกเจ้า ให้กับคุณทัพเทวัน ไปด้วยความเจ็บปวด ทั้งที่ใจพี่ก็ยังรักเจ้าอยู่ และขอให้เจ้า สุนันทินี เดินทางไปกับคุณทัพเทวัน ครองแผ่นดินเขมราชด้วยกันอย่างมีความสุข ไปเถิด คนที่ข้ารัก ไปเถิดเพื่อนที่ข้ารัก จากพี่จักรพรรดิไตรภพ เหลือเพียงคืนเดียว
สร้างความเสียใจกับคุณทัพเทวัน เมื่อรู้ความจริงครับท่านผู้ชมที่เคารพ
สุนันทินี ข้าเทวัน เคยบอกกับเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าข้าเทวัน มียศเป็นเพียงแม่ทัพ และเจ้าก็สัญญาว่าเจ้าจะรักกับข้า เจ้าสัญญาว่าเจ้าจะแต่งงานกับข้า แต่ที่เจ้าทำ มันหลอกกันชัดๆ จะหลอกข้าทำไมสุนันทินี ที่เจ้าทำอยู่มันคืออะไร เจ้าหลอกข้าทำไม ข้าผิดตรงไหน เจ้าบอกข้าสิ ข้าผิดตรงไหนสุนันทินี เจ้าหลอกข้าทำไมสุนันทินี เจ้าหลอกข้าทำไม สุดที่ เจ้ารอข้าทำไม ฉันรักพี่ แต่ว่า องค์จักรพรรดิไตรภพ เขาไม่ใจฉัน ไม่ดี สุดที่ ทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงคำแก้ตัวของเจ้า นับต่อแต่นี้ไป เจ้าไม่ใช่สมบัติของข้าเทวาอีกต่อไป เจ้าคือสมบัติ ขององค์จักรพรรดิไตรภพ ข้าเทวจะพาเจ้าไปถวายคือเจ้าจักรพรรดิไตรภพไปกับข้า
เทวัน ช้าก่อนเทวัน เจ้าอย่าลืมสัญญาสามข้อ ที่ให้ไว้กับข้าจะพัดไตรภพ ให้แล้วห้ามคืน รู้แล้วอย่าบอกใคร ไม่มีรับสั่งยาเข้าเฝ้า อย่าลืมเทวัน
เสียงคำดำรัสของพระองค์จักรพรรดิไตรภพ คุณทัพเทวันจะทำอย่างไร